ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสนนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ผลบวก ไม่เกิน หนึ่งแสนแบบไม่มีการทดนะคะ ดูอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ เป็นการหาผลบวกโดยการบวกในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันนะคะ แล้วก็หลักหมื่นตามลำดับนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยได้แก่ ห้า กับ สาม นะคะ บวกกันได้ แปด ขั้นที่สองเราก็บวกในหลักถัดไปนั่นก็คือหลักสิบนะคะ หลักสิบ ศูนย์บวกอยู่กับ หก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หก นะคะ ขั้นที่สาม เราจะบวกในหลักถัดไปนั่นก็คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือ สอง กับ สาม บวกกันได้ ห้า นะคะ ขั้นที่สี่นะคะ ขั้นที่สี่เราก็บวกในหลักถัดไป ในขั้นที่สี่จะเป็นหลักพันนะคะ ในหลักพัน สามบวกบวกสามได้เท่ากับหก ขั้นที่ห้าก็คือในหลักหมื่นนะคะ หนึ่งบวกอยู่กับสามเท่ากับสี่นะคะ ในการบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ จะนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการบวกสองจำนวนนะคะ ที่ผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งแสนนะคะ คราวนี้เรามาดูการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน เป็นการบวกสามจำนวนนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะเป็น ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะสำหรับการบวกสามจำนวน เราจะใช้วิธีแรกนั่นก็คือบวกครั้งละสองจำนวนก่อนนะคะ ก็คือนำจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สองบวกกันก่อน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ให้เอาผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกจำนวนที่สามถึงจะได้คำตอบสุดท้ายนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง สี่หมื่น หนึ่งร้อยสิบสอง บวกกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บวกสองจำนวนแรกก่อนนะคะสองจำนวนแรกบวกกันแล้วได้ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า นะคะ เมื่อเราได้คำตอบของสองจำนวนแรก แล้วเรานำจำนวนที่สาม นั่นก็คือ สองหมื่นสองร้อยยี่สิบ มาบวกกับผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ คำตอบ ข้อนี้นะคะก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเอง อันนี้จะเป็นวิธีแรกของการบวกสามจำนวนนะคะ คราวนี้เราไปดูวิธีที่สอง ของการบวก สามจำนวนนะคะ เราจะบวกทีเดียวเลยนะคะสามจำนวนโดยการตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อย หลักพันตรงหลักพัน หลักหมื่นตรงหลักหมื่นนะคะ เมื่อตั้งหลักตรงกันแล้วนะคะ ให้เรานำผลบวกของสามจำนวนนะคะ บวกกันเลยนะคะ เราก็จะได้คำตอบสุดท้ายเลยนะคะ อ่าอย่างเช่นในหลักหน่วยนะคะ เราจะบวกในหลักหน่วยก่อนเสมอ หลักหน่วยได้แก่หนึ่งบวกสามบวกสี่คำตอบคือแปดนะคะคำตอบในหลักหน่วย แล้วเราก็บวกในหลักถัดไป นั่นก็คือสองบวกห้าบวกสองคำตอบเป็นเก้า หลักร้อยสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งคำตอบก็คือหก หลักพันหนึ่งบวกศูนย์บวกห้าคำตอบในหลักพันก็คือหกและหลักหมื่นสองบวกสามบวกสามผลลัพธ์ในหลักหมื่นก็คือแปดนะคะ ข้อนี้คำตอบก็คือ แปดหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีที่สองในการหาผลบวกสามจำนวนนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นการหาผลบวกสามจำนวนนะคะ เราก็จะแยกออกเป็นสองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือบวกสองจำนวนแรกก่อนได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เอาไปบวกจำนวนที่สามนะคะ ก็จะเป็นคำตอบสุดท้าย และอีกวิธีหนึ่งก็คือการบวกทีเดียวสามจำนวนเลยนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ เหมือนกันนะคะ สองวิธีนี้เราจะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ เพื่อหาคำตอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ คุณครูก็ จะให้งานนักเรียนนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนทุกคนทำให้เสร็จนะคะ ในหนึ่งหน้านี้แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ